สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดไว อ่าฝนตกเนาะหลังจากที่ฝนตกมันก็อ่า มันก็ชุ่มแฉะไปด้วยอ่า น้ำฝนเนาะแอดไวเลยไม่ได้ออกไปทุ่งนะคะ แอดไวก็เลยกลับหันมาทำเอกสารที่พวกเราเพื่อนๆทุกๆคน เคยทำไว้นะคะแอดไวก็ได้มานั่งทบทวนอีกครั้งหนึ่ง แอดไวถึงได้รู้ว่าเพื่อนๆของเรา ที่ห่างหายกันไปนานนั้นรอบข้างเยอะมาก เยอะมากนะคะ เยอะจริงๆ เมื่อกลับไปดูนะคะ เพื่อนเราทุกๆคนอยู่ในนี้หมดจริงๆเหมือนที่แอดไวเคยนำเสนอไปเนาะแต่ทีนี้แอดไว ไปค้นหาแฟ้มนะคะ แฟ้มเก่าๆของลูกๆกับพ่อบ้านเขาทำงานแอดไวมาได้ได้มาสองแฟ้มใหญ่นะคะแอดไวจะทำการ เก็บไว้ในแฟ้มนะคะ เพื่อเป็นไดอารี่ของแอดไวนะคะ เมื่อแอดไว ประสบผลสำเร็จไปทุกๆคนทุกๆท่านเพื่อนๆที่ช่วยกันสนับสนุนนะคะแอดไวจะนำเข้ามาไว้ในไดอารี่หรือก็แฟ้มงานใหญ่นี้นะคะ แอดไวก็จะถอดเอกสารเก่าที่เขาใช้แล้วเนาะ คือทุกอย่างเขาประสบผลสำเร็จแล้วเนาะลูกเขาก็ มีการมีงานทำแล้ว เอกสารทุกอย่างที่เขาเคยร่ำเรียนมาแอดไวก็จะขอเก็บไว้ ในตู้เอกสารนะคะ แอดไวก็จะนำแฟ้มของเขาที่มา คิดว่าไม่ค่อยใช้แล้วเนาะ มาเก็บส่วนที่เป็นเราไว้แทนนะคะ เพื่อนๆก็จะมีการขาดเนาะก็จับบ่อยเนาะ แอดไวก็จะนำมาเก็บไว้ในแฟ้มนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ที่ยัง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 ต้องใช้อ่าตัวนี้หนีบอยู่เนาะแอดไวก็จะเอาไป อ่าใช้อ่าอะไรนะ อะไรนะอะไรนะตาไก่อะเจาะนะคะ เจาะข้างๆแล้วสันแล้วก็จะไปเสียบไว้ในแฟ้มใหญ่นะคะแต่ตอนนี้แอดไว เอามา นำให้โชว์ ว่าเพื่อนมีอานุภาพมากมายแค่ไหนนะคะ เพื่อนเรา นะคะ หลากหลายเหลือเกินนะคะ ก็จะกลับหน้าเนาะเป็นการปิด เนื้องาน บางทีมันก็ไม่ค่อยสละสลวยเนาะ นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะวายก็จะมาเจาะตาไก่นะ เจาะตาไก่แล้วก็ใส่แฟ้มใหม่เนาะ นี่นะคะเยอะแยะมากเลยนะคะ เพื่อนๆของเราอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ แต่อาจจะไม่หมด ในบางทีบางครั้งแอดไวก็ไม่ได้กล่าวขอบคุณ ให้เต็มๆ ทุกๆเหมือนทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจ แต่แอดไวจะเก็บทุกๆท่านไว้ในแฟ้มนะคะ แฟ้มนี้ แอดไวคิดถึงก็จะได้นำออกมา อ่านมาหวนถึงความหลังเนาะ ว่าเพื่อนๆเราทุกๆคน ที่มาหาเราอยู่กับเรานี้มีใครกันบ้าง นะคะ เพื่อนๆทุกๆคนก็ไม่ลืมแน่นอน ทุกๆคนต้องเก็บไว้ เพราะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรานะคะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะ เพื่อน เพื่อนที่ดีหายากนะคะ เราก็จะเอามาเก็บไว้ในนี้อุ้ยไอ้เดี๋ยว จับกล้องมือเดียวอีกก็เลยทำไม่ถนัดนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ตัวนี้ไปไว้ก็จะไว้ลองก็แล้วกัน นี่อะไรเนี่ย อะไร โอ้ย อันนี้ เดี๋ยว ไปไว้ดึงออกไหม อ๋อ โอ้ย เนาะ คนเรานี่ก็ได้ บทจะปึกก็ปึก จน <laughs> ลืมไปว่าตัวล็อกตัวนี้ก็มีอยู่เนาะ เอาออกมาก่อนเนาะ เพลินๆไปกับแอดไวๆนะคะ ไม่มี ไม่มีเนื้อหาสาระนะคะ เพียงแต่ อะไรไวๆเขียนอะไรเนี่ย ไวๆเขียนอะไร มีอะไร มีผู้ติดตามตั้งแต่ห้าร้อยสิบหกชั่วโมง โอ้ นั่นนะคะ เพิ่มมาสามสิบห้าชั่วโมง ดูดูดู ความ ความลับ <laughs> ความลับแอดไวๆไปทั่วเลยเนาะ อะไรเนี่ย อะไรอะ อะไรอะ โอ้ย ไม่ให้อ่านหรอก <laughs> มันเป็นความลับ เป็นความลับที่อยู่ในใจ บอกใครไม่ได้ อุ๊ย ร้องเพลงเลย ไม่เป็นไร ไม่จบเพลงเนาะ พี่เขาไม่ว่าหรอก เดี๋ยวออกก่อนดีกว่าเนาะ เราจะได้ประกอบใหม่ เราจะได้ไม่เจาะตาไก่ก่อนนะคะ ตาไก่ มีอยู่นะคะ เรามีอยู่นะคะ แม็กเราก็มีพร้อมทุกอย่างนะครับ พร้อมที่จะอยู่ จะจัดเก็บไว้ให้เป็นหมวดหมู่แล้วนะ สองแฟ้ม โอเค วันนั้นได้ไป ไม่ ไม่ได้เข้าไปหาเนาะ นี่นะคะ แค่นี้ก่อนเนาะ พอนุ่มๆนิ่มๆเนาะ พอน้ำ พอน้ำเชื่อม พอน้ำ พอน้ำยา คิดถึงเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านสู้ๆนะคะ เก็บเหรียญ เก็บชั่วโมง เก็บยอดผู้ติดตาม ขอให้ปังๆเฮงๆนะคะ ทุกๆท่าน บ๊ายบายค่ะ